ผมถามหน่อยถ้าผมแบบกลัวหรือหนีเนี่ย ค่าตัวรู้ไหมค่าตัวผมเท่าไหร่ ค่าตัวผมได้4-5 ล้านนะ ผมจะหนีทำไมถ้าผมไม่เจ็บ
สวัสดี FC แฟนหมัดมวยทุกท่านครับ เรื่องราวนี้รถถังถอนชกซุปเปอร์เล็ก ทุกคนรับทราบกันแล้วนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องราวของ The Iron Man ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นที่ทราบกันแล้ว รถถังบอกว่าอูใครจะไปอยากถอนนะครับ ค่าตัว 4-5 ล้าน ชกที 4-5 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ ไปชกเฉยๆ แพ้ก็ได้ เสมอก็ได้ ชนะยิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์ที่หลายคนบอกว่าเขากลัวนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับ คือเขาพร้อมจะบวกอย่างแน่นอน แต่ว่าเขาซ้อมกับแสงอาทิตย์จนได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ คือเจ็บกินยาเท่าไหร่มันก็ไม่หาย เจ็บก่อนที่จะแต่งงานอีกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็บอกกับแฟนเขานะครับ น้องไอด้าบอกว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วแหละนะครับ แบบนี้ก็ต้องขอถอน หลังจากนั้นรถถังก็คงติดต่อทีมงานวันขอถอนชกกับซุปเปอร์เล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่บอกว่าโอ้โห กลัวหรือเปล่านะครับ กลัวแพ้หรือเปล่า จริงๆ rate รถถังก็ต่อไม่ได้แพงมากนะครับ ต่อประมาณ 3-2 พลังหมัดรถถังนะครับดีกรีความดังของรถถังในวันแชมเปี้ยนชิพก็เอาต่อไปก่อน แต่ว่ารถถังเองเนี่ยเป็นแชมป์ในกติกามวยไทยนะครับ ครั้งนี้ไปต่อยในกติกาที่ซุปเปอร์เล็กน่าจะได้เปรียบกว่านะครับในเรื่องของการเตะ แต่ว่านวมเล็กนี่แหละครับ นวมเล็กมันใช่นวมเล็กหรือเปล่านะครับ ถ้าชกนวมเล็กยังไงก็โอ้ก็ยังมีลุ้นนะครับ แต่ว่าถ้านวมใหญ่ก็ต้องบอกว่าซุปเปอร์เล็กก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับในเรื่องราวแบบนี้ แล้วก็ล่าสุดนะครับคู่ชกคนใหม่ของซูเปอร์เล็กก็ประกาศแล้วเป็นแดเนียลวิลเลียมนะครับนักชกลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะครับก็จะมาเจอกันโอ้โหแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็สไตล์เหมือนกับรถถังนั่นแหละสำหรับคู่ชกของซูเปอร์เล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับติดตามเชียร์นักชกชาวไทยของเราครับต่อยกับต่างชาติคนไทยบางส่วนก็ชอบมากเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้นักชกไทยที่เก่งๆนะไปสู้กันเองนะครับก็น่าจะเข้าหูเข้าตาแฟนหมัดมวยที่อยากจะดูเพิ่มยิ่งขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ว่าแมตช์ใหญ่ๆอย่างนี้ระดับโลกแบบนี้ ก็ขายต่างชาติได้เยอะกว่าอีกนะ ผมว่านะ เพราะว่าเป็นไทยกับต่างประเทศไง ถ้ารถถังต่อยกันเองบางทีก็อยากจะดูแค่ในไทยเท่านั้นนะครับ คู่นี้ชกกันวันเสาร์ที่ 25 มีนาที่จะถึงนี้นะครับ ตรงกับเวลา prime time ของสหรัฐอเมริกาครับ ตอนเช้าเลย 7 โมงเช้าครับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 เจอกับแดเนียลวิลเลียม ติดตามด้วยนะครับ บางถังบอกแล้วนะ สาเหตุที่ถอนไม่ได้กลัวไม่ได้หนี ค่าตัว 4-5 ล้าน ใครจะไปอยากถอนนะครับ เจ็บนะครับ เจ็บแหงนะครับ ไม่สามารถที่จะมาต่อสู้ได้ เดี๋ยวมันจะเสียรายการเขาครับ